Thank you. ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์กดชอบและหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆจากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ช่วงนี้จะมาพยากรณ์และรายง,งานสภาพอากาศของทางภาคเหนือนะครับผมโดยอาศัยข้อมูลจากทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับเป็นการพยากรณ์อากาศประจำวันที่11ธันวาคมพุทธศักราช2567ตั้งแต่เวลา6นาฬิกาวันนี้จนถึง6นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับผมลักษณะอากาศทั่วไปพบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอ,อากาศเย็นกําลังปานกลางที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้มีกําลังอ่อนลง ลักษณะเช่นนี้ทําให้ภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงรวมถึงรวมถึงระมัดร,ระวังอันตรายจากการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องสําหรับภาคเหนือนั้นแยกเป็นภาคเหนือตอนบนและภาคเหนือตอนล่างนะครับผมภาคเหนือตอนบนคาดกันว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่30-34ถึง องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่19-21องศาเซลเซียสมีลมตัวออกเฉียงเหนือความเร็ว5-15กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมพักเหนือตอนล่างคาดกันว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่33-34องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่20-23องศาเซลเซียสมีลมตัวอ 23, อกเฉียงเหนือความเร็ว5-15กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม แผนที่แสดงปริมาณฝนของทางภาคเหนือเมื่อวานนี้นะครับผมพบว่าปริมาณฝนสูงสุดวัดได้3.0ม mm ิมที่หน่วยพิทักษ์ป่า5สุยถังออชัยปาการจังังวดหเชียงใหม่นะครับผมตกเล็กน้อยครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามการรายงานสภาพอากาศบนยอดดอยของภาคเหนือกันครับผมประจำวันที่11ธันวาคมดอยอินทนอนท์อำเภอจจมทองจัังหดเชียงใหม่อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่16.0 องศาเซลเซียสต่าสุดอยู่ที่9.0องศาเซลเซียสกิวแม่ปานดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่18.0องศาเซลเซียสต่ําสุดอยู่ที่8.0องศาเซลเซียสสถานีเกษตรหลวงอ่างขางอำเภอฟางจังหวัดเชียงใหม่อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่23.7องศาเซลเซียสต่ำสุดอยู่ที่10.1องศาเซลเซียสพระตำหนักภูพิงค์ราชนิเวศอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่22.5องศาเซลเซียสต่ำสุดอยู่ที่11.4องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับอุณหภ,ภูมิต่ำสุดของทางภาคเหนือเมื mm ่อ hmm. วานนี้อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่8.0ที่กิ่วแม่ปานดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมโดยพบว่าอุณหภูมิต่ำสุดโดยเฉลี่ยของทางภาคเหนือส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณประมาณ20องศานะครับผม กระจายตัวไปทั่วทกเกือบทั่วทุกจังหวัดครับพ่อแม่พี่น้องอุณหภูมิสูงสุดของภาคเหนือเมื่อวานนี้ก็สูงสุดอยู่ที่34.5องศาเซลเซียสอยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับผมอุณหภูมิสูงสูงสุดเฉลี่ยของภาคเหนือเมื่อวานนี้โดยดูจากแผนที่เป็นสีเหลืองก็อยู่ที่ประมาณ32นะครับพ่อแม่พี่น้อง32-33องศาเซลเซียสครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศ รายวันของทางภาคเหนือทั้ง15จังหวัดกันครับพ่อแม่พี่น้องโดยวันนี้ขอนําเสนอคําขวัญของจังหวัดสุขโขทัยกันนะครับผมมรดกโลกล้าเลิศกําเนิดลายสื่อไทยเล่นไฟลอยกระทงดํารงพุทธศาสนางามตาผ้าตีนจกสังฆโลกทองโบราณ สก,กาสก,การแม่แม่ย่าพ่อขุนลุ่งอรุณแห่งความสุขนะครับจังหวัดสุขโขทยัยเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของทั้ง15จังหวัดของทางภาคเหนือกันครับผมโดยสรุปโดยภาพรวม15จังหวัดทางภาคเหนือวันนี้ไม่มีฝนเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องดังนั้นก็จะตัดไปนะครับผมโดยสรุปภาพรวมของภาคเหนือทั่วทุกจังหวัดทั้ง15จังหวัดไม่มีฝนนะครับผมทุกอำเภอไม่มีฝนครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแม่ฮ่องสอนพุธที่11ธันวาคมคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่30ต่ำสุดอยู่ที่19องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว5-15ถึงกิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่1 1อองศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเชียงราย พุธที่11ธันวาคมลักษณะอากาศทั่วไปคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่31ต่ำสุดอยู่ที่19องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว5-15กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่12องศาเซลเซียสนะครับเรามาดูลักษณะอากาศประจำวันของจังหวัดเชียงใหม่พุธที่11ธันวาคมคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33ต่ําต่ำสุดอยู่ที่21องศาเซลเซียสมีลมทุนออกเฉียงเหนือความเร็ว5-15กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่อยู่ที่8องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามลักษณะอากาศของจังหวัดลำพูนกันครับผมพุธที่1 1ทธันวาคมโดยทั่วไปคาดการว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ3-3 ต่ำสุดอยู่ที่21องศาเซลเซียสมีลมตนออกเสียงเหนือความเร็ว5-15กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณภูมิต่ำสุดอยู่ที่14องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำปางพุธที่11ธันวาคมโดยภาพรวมลักษณะอากาศโดยรวมคาดการว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่34อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่20องศาเซลเซียส มีลมตะนออกเสียงเหนือความเร็ว5-15กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวภูมิต่ำสุดอยู่ที่13องศาเซลเซียสนะครับเรามาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแพร่กันครับผมพุธที่11ธันวาคมคาดกันว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอณหภูมิมสูงสุดอยู่ที่33ต่ำสุดอยู่ที่20องศาเซลเซียสมีลมตะนออกเฉียงเหนือความเร็ว5-15กิโเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่13องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดน่านกันครับผมพุธที่11ธันวาคมคาดกันว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะครับพ่อแม่พี่นอ้องอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่32ต่ำสุดอยู่ที่19องศาเซลเซียสมีลมตนออกเฉียงเหนือความเร็ว5-15กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่12องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพะเยากันครับผมพุธที่11ธันวาคมคาดการว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่33ต่ำสุดอยู่ที่19องศาเซลเซียสมีลมตนออกเฉียงเหนือความเร็ว5-15กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่13องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดตากกันครับผม พุธที่11ธันวาคมคาดกันว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่33ต่ำสุดอยู่ที่21องศาเซลเซียสมีลมตนออกเสียงเหนือความเร็ว5-15กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่13องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเพชรบูรณ์กันครับผมคาดกันว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่34ต่ำสุดอยู่ที่20องศาเซลเซียส มีลมตกลออกเฉียงเหนือความเร็ว5-15กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่1 2องศาเซลเซียสนะครับพยากรณ์อากาศจำวันของจังหวัดกำแพงเพชรพุทธที่11ธันวาคมโดยภาพรวมคาดว่าจะมีลักษณะอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิสูงสุดที่3 3าต่ำสุดอยู่ที่22องศาเซลเซียสมีลมตนออกเฉียงเหนือความเร็ว5-15กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่1 4องศาเซลเซียสนะครับผม มาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิจิตรกันครับผมพุธที่11ธันวาคมคาดกันว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่33ต่ำสุดอยู่ที่23องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว5-15กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดอุตรดิตถ์กันครับพุธที่11ธันวาคมคาดกันว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่34 ต่ำสุดอยู่ที่22องศาเซลเซียสมีลมตนออกเสียงเหนือความเร็ว5-15กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่15องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดสุโขทัยกันครับผมพุธที่11ธันวาคมคาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่3 3อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่23องศาเซลเซียสมีลมตนออกเสียงเหนือความเร็ว5-15กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนามียอดดอยมีอากาศเย็นอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่16องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้องเรามารายงานเรามาพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิษณุโลกกันครับพุทธที่11ธันวาคมคาดกันว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิมสูงสุดอยู่ที่33อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่23องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว5-15กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาวภูมิต่ำสุดอยู่ที่1 4องศาเซลเซียสนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยภาพรวมของทางภาคเหนือก็พอจะสรุปได้ว่าไม่มีฝนนะครับผมทั่วทุกจังหวัดทุกอำเภอไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็มีอากาศเย็นในตอนเช้าระบางพื้นที่ก็อาจจะมีหมอกในตอนเช้าด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนใหญ่ตามยอดดอยก็ยังมีอากาศเย็นหรือหนาวอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะทางดอยอินทนนท์ ของจังหวัดเชียงใหม่ก็ยังอยู่ในลักษณะอากาศหนาวเย็นนะครับผมสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้กับผมลงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ก็ขอจบการพยากรณ์อากาศและแรายงานสภาพอากาศของทางภาคเหนือไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์ share, และกดให้กำลังใจทีมงานนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม